ใส่ปลาเด็กใส่ปลาร้า ปลาร้ากับปลาร้าอีสาน
เออ
แกงเห็ด เห็ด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 
ใส่หลายแซ่บหลาย
อะไรเสร็จเอาผักไป ไม่เคยกินนี่ มะละกอ ดอกมะละกอเอาไปนึ่งกินตัวผูมัน
นี่เห็นไหมได้เต็มกำมือ
นี่ นึ่งปลา นึ่งปลาใส่ ดอกมะคุง
ดอกมะละกอ
ดอกมะละกอ
ตำพริกแกงเห็ดจ้ะทุกคน ข้าวเป็นเพื่อนยายค่ะ
นึ่งมักถั่วค่ะ
ค่ะ นี่
นี่มา
<laughs> เอออันนี้ ยายกินกับข้าวเหนียว
อ่ะเอาเงี้ยค่ะ
เออหมากอะไรใครรู้ว่าหมากอะไร ยายถามว่าหมากอะไร <laughs> หมากหมากอะไรจ้ะทุกคนยายถามเนี่ย
เบื่อกับ เบื่อกับจักเฮ้ย
เออ องุ่น อันนี้โลโลที่นี่มันโลร้อยสามสิบบาทจ้ะทุกคนโล
ลอยกว่า มามา
มากินข้าวพ่อ ครั้งแรก ดอกมะละกอ ดอกมะละกอหลังบ้าน
ขมมันเป็นผักกระเดา
จะเป็นยังไง ลองดู
ขมเหมือนผักกระเดา
อืมอืมอย่ากินผักอย่ากินผักสะเดากินอันนี้ ดอกมะละกอเนี่ย มานึ่ง เหมือนกันเลย เป็นยาได้ทุกคน อืม อืม แกงเห็ด แกงเห็ดแบบแบบกระแยง เพื่อนนำมาฝาก เห็ดดำ ใช่ไหมยาย
เฮ็ดทานเหรอ
ดำ แกงครึ่งนึงเราจะแกงหมดก็เลยบอกว่าเรากินไม่หมด นั่นแกงเอง แต่แกงเองจะได้กินรสชาตินะ นานจะแกแกง นี่ปลาเขามีนะทุกคน ปลาปลาอืม เค็มพอดี ใส่น้ำปลาแช่ไว้
อืม
อิ่มแล้ว เดี๋ยวยายกินก่อน
ถามเรา
อิ่มแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะน้ำยายกินต่อ